สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Mibro Watch A1 เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เป็นตระกูล Smart Watch รุ่นใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์ Mibro เลยนะครับ ซึ่งแบรนด์นี้นะครับขึ้นชื่อว่าทำ Smart Watch ราคาแบบค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ คือแบบราคาจับต้องได้สุดๆนะครับ แล้วก็สเปคหลายๆอย่างเนี่ยถือว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปดูนาฬิกานะครับรุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้นะ มาดูกล่องกันก่อนนะครับว่ารุ่นนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับ กล่องก็จะมาเล็กๆแบบนี้นะ มีขนาดแบบ compact หน่อยนะครับ มีการบุฟงบุโฟมมานะครับ ก็ถือว่าเรียบง่ายนะ แล้วก็ด้านในเนี่ยอุปกรณ์ที่เราจะได้รับนะครับ ก็จะมีตัวที่ชาร์จแบบนี้นะครับ เป็น magnetic แบบนี้นะ ก็สามารถเสียบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ชาร์จกับตัวด้านหลังแบบนี้ได้นะครับ ก็ snap เข้าไปเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็อื่นๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรมาแล้วนะ ในกล่องก็จะแบบเป็นโล่งๆเลยนะครับ ก็จะมีพวกคู่มือคู่มืออะไรมาให้นิดหน่อยนะครับ ก็เรียบง่ายแบบนี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวิธีการต่อกับแอปพลิเคชันนะครับ แอปเขาชื่อ Mibro Fit นะครับ เอาละมาดูที่ตัวนาฬิกากันเลยนะครับ คือจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เคยรีวิวเจ้าตัว Mibro ไปแล้วหนึ่งเรือนนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกแล้วนะว่านาฬิกาแบรนด์นี้มันเป็นนาฬิกาที่ราคาแบบเขาทำมาค่อนข้างจะดีมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าเรือนนี้ต้องออกตัวก่อนเลยนะว่าราคาแบบค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์แล้วก็แบบงงๆมากๆเลยนะครับว่าให้มาราคานี้ได้จริงๆนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ คือเอาราคามาพูดก่อนเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนจะได้เห็นแล้วแบบโอ้โหรู้สึกว่าดูๆไปนี่มันเกินราคามากๆเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยที่ผมอยากจะให้ดูก่อนก็คือเรื่องของตัวเคสนะครับ เคสเนี่ยตามสเปคของเขานะเขาระบุว่าเป็นโลหะนะครับ คือตามในเว็บไซต์ต่างๆนานาเนี่ยไม่ได้บอกนะว่ามันเป็นวัสดุอะไรกันแน่นะครับ แต่เท่าที่จับจับดูเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นไม่แมกนีเซียมก็อลูมิเนียมนะครับ ซึ่งก็จะมี texture ที่ผมว่าดีมากนะ คือตัวเคสเนี่ยผมดูไม่ออกเลยนะว่ามันเป็นนาฬิการาคาพันกว่าบาทอะคือความเนี้ยบของตัวเคสความคมต่างๆนานานะครับ อันนี้เป็นจุดแรกที่ต้องชมนะ เพราะว่ามันเทียบเท่ากับนาฬิกา Smart Watch ราคาแบบหลักหมื่นได้เลยนะครับ อย่างอันเนี้ยเส้นคมๆด้านนอกแบบนี้นะครับ การขัดเก็บมุมทุกอย่างนะครับ ผมว่าดีมากนะ คือใครที่ชอบนาฬิกาที่แบบมันมีเหลี่ยมสันคมๆจับแล้วแบบรู้สึกได้ถึงความเนี้ยบอะตัวเนี้ยจะตอบโจทย์เรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าเรือนนี้ทำได้โอเคนะ คือเรื่องของดีไซน์ตัวขอบนะครับ คือต้องบอกก่อนนะว่าปกติแล้วนาฬิกา Smart Watch ที่ราคาเนี่ยประมาณพันต้นๆน่ะ ส่วนมากนะเขาจะมีการดีไซน์ให้ตัวขอบด้านในอ่ะมันหนานะครับ คือเอาไว้ง่ายๆพื้นที่การแสดงผลเนี่ยมันจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เราจะเห็นความหนาของขอบด้านในเนี่ยค่อนข้างจะชัดหน่อยนะ แต่เรือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขามีการหลบดีไซน์ที่แบบมันดูทำให้นาฬิกามันไม่ได้มีขอบหนาขนาดนั้นอ่ะ ขั้นแรกนะครับเขาก็จะเริ่มจากตัวดีไซน์ขอบโลหะด้านนอกเนี่ยที่แบบมีความบางๆแบบนี้นะครับ พอมันบางตรงด้านนอกมาเสร็จปั๊บเนี่ยเข้ามาด้านในนะครับเราก็จะเจอขอบสีดำเนี่ยที่แบบมันเป็นตัวขีดขีดบอกเวลาแบบนี้นะครับที่ด้านนอกด้วยนะ ซึ่งการที่เขามีการทำขีด marker มารอบๆแบบนี้ทำให้มันเหมือนกับว่าตรงนี้มันเป็นขอบที่แบบมีการใช้งานอ่ะไม่ได้เว้นไว้เพื่อกินพื้นที่หน้าปัดอะไรนะครับเหมือนกับนาฬิกาปกติอะไรแบบนั้นแหละนะครับดังนั้นเนี่ยพอตัวหน้าปัดจริงๆเนี่ยมันเริ่มแสดงผลด้านในนะ ในการใช้งานทั่วไปเนี่ยผมจะไม่ได้รู้สึกว่าตัวขอบอ่ะมันมีความหนาอะไรเลยนะครับจะแอบรู้สึกว่ามันบางกว่าเรือนอื่นๆในงบประมาณนี้ด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของดีไซน์เนี่ยผมว่าฉลาดมากนะช่วยได้เยอะเลยนะครับทำให้หน้าปัดเนี่ยมันดูมีความแบบ slim กว่าความเป็นจริงนะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดเป็นหน้าจอดำๆแบบนี้นะครับจะยิ่งสังเกตเห็นได้ยากมากๆนะครับก็คือตัวนาฬิกาจะดูเนียนนะครับแล้วก็ใช้งานตัวขอบด้านนอกเนี่ยเป็น marker ทั่วไปได้ด้วยนะครับซึ่งสมมุติว่าถ้าเกิดผมเนี่ยลองเปลี่ยนหน้าปัดนะครับให้แบบมันเป็นนาฬิกาที่มันมีอย่างเงี้ยขอบด้านนอกแบบนี้นะครับมันก็จะยิ่งใช้งานขอบด้านนอกได้เกิดประโยชน์มากขึ้นนะคือประมาณว่าตัว marker รอบๆเนี่ยที่มันเป็นเส้นเทาๆเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่เป็น marker จริงๆอ่ะของตัวขอบนาฬิกานะครับเราก็สามารถอ่านค่าเข็มชั่วโมงเข็มนาทีพวกนี้ได้นะครับแล้วก็อิงกับขอบด้านนอกได้เลยนะซึ่งก็ทำให้มันดูแบบมีความเป็นนาฬิกาอนาล็อกเนี่ยมาผสมผสานกับความเป็น Smart Watch ได้ดีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นจุดแรกนะที่ผมว่าเรือนนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งอีกจุดเด่นหนึ่งนะคือเรื่องของหน้าปัดนะครับหน้าปัดของเรือนนี้ที่มีให้เลือกนะคือถ้าเกิดเลือกจากตัวระบบนาฬิกาเลยเนี่ยมันจะมีให้เลือกแค่นี้นะครับไม่ได้เยอะมากนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยลองไปดูในแอปนะครับคือในแอปเนี่ยหน้าปัดแบบแบบเยอะมากๆอ่ะคือคือเยอะมากๆเลยอ่ะจนแบบไม่ต้องไปโหลดอะไรมาเพิ่มแล้วนะครับคือทีแรกผมก็ลองดูนะว่าเอ๊ะเราจะโหลดอะไรยังไงได้ไหมนะครับแต่พอไปเจอหน้าปัดที่เขาให้มานะต้องพูดเลยว่าใช้แบบทั้งปีอ่ะนะครับสมมุติว่าใช้วันละหน้าปัดเลยนะเปลี่ยนทุกวันเลยอ่ะผมว่าเผลอๆเนี่ยยังวนไม่ครบที่เขามีให้เลยนะครับคือแบบเยอะมากจริงๆนะแล้วก็มีมากมายหลายสไตล์มากๆนะครับดังนั้นเรื่องของหน้าปัดหรือว่าเรื่องของการเปลี่ยนสไตล์เนี่ยเรือนนี้ก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับสามารถเปลี่ยนสไตล์หน้าปัดนะครับเปลี่ยนรูปแบบต่างๆนานาเนี่ยให้แบบมันเปลี่ยน feeling ในการใช้งานได้แบบอยู่เรื่อยๆเลยนะครับแต่ประเด็นก็คือหน้าปัดที่ผมชอบที่สุดอ่ะมันดันกลายเป็นหน้าปัดตัวแบบ basic ที่สุดอันเนี้ยนะครับคืออันเนี้ยมันคือหน้าปัดตัวดั้งเดิมเลยนะครับตัวแรกเริ่มเวลาเราซื้อนาฬิกามานะครับแล้วก็มันจะขึ้น default มันเป็นแบบนี้เลยนะซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันดูมีความแบบเออมันผสมผสานระหว่างอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลนะครับแล้วก็มีการเล่นคู่สีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าดีมากอ่ะซึ่งในการใช้งานจริงนะครับข้อมูลหลักๆที่เราจะดูบนหน้าปัดนะครับมันก็จะเป็นพวกจำนวนก้าวนะครับการวิ่งอะไรต่างๆนี่แหละนะครับคือจริงๆก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยปกติเป็นคนที่ใช้ Smart Watch แบบ casual user นะครับคือไม่ได้เอาไปวิ่งจริงจังไม่ได้เอาไปออกกำลังกายจริงจังนะครับฟังก์ชันที่ผมเชื่อว่าคนทั่วไปที่แบบไม่ได้จริงจังกับการออกกำลังกายมากเนี่ยต้องการจริงๆนะก็คือเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับการสั่นเมื่อมีสายเรียกเข้านะครับหรือว่าการนับก้าวทั่วไปนะครับผมว่าหลักๆเนี่ยสองสามอย่างเนี่ยก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ Smart Watch ทั่วไปเนี่ยควรจะมีให้อยู่แล้วนะครับซึ่งเรือนเนี่ยมันก็มีให้ปกตินะเวลามีสายเรียกเข้าเข้ามาเนี่ยมันก็สามารถแจ้งเตือนเราได้นะครับแล้วก็เวลามี noti ต่างๆนานาเนี่ยมันก็สั่นเตือนแจ้งเตือนได้ปกตินะครับการสั่นก็ถือว่าแรงประมาณนึงนะครับคือไม่น่าจะมีจังหวะที่แบบมันสั่นแล้วเราไม่รู้ตัวนะครับคือสั่นแบบสัมผัสได้แน่นอนถึงความสั่นนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์ใช้ได้เลยนะครับส่วน noti นะครับก็สังเกตให้ดูนะครับว่า อ่านภาษาไทยได้นะครับ อะไรแบบนี้นะ แต่ว่าพวกไอคอนอะไรแบบนี้ก็จะไม่ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ ตัว noti ต่างๆ ก็ถือว่าทำงานได้โอเคนะครับ ส่วนเรื่องการแสดงผลภาษาไทยเนี่ยมีหลายๆคนเนี่ยชอบถามผมมาเหมือนกันนะครับ ว่าเรือนนี้มันเป็นยังไงนะครับ คือเราสามารถตั้งค่าให้มันแบบแสดงผลเป็นภาษาไทยได้เลยนะ ทั้งระบบนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองตั้งให้ดูนะครับ ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เลือกภาษาได้เยอะเหมือนกันนะ ผมก็พยายามเลือกมาด้านล่างนะครับ ซึ่งพอเป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับ สังเกตดูนิดนึงนะ ตัวอักษรเนี่ยมันจะมีความเล็กนิดนึงนะครับ คือด้วยความที่แบบภาษาไทยเรามันมี detail เยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะเหมือนว่าฟอนต์ของเขาอะมันจะย่อลงนิดหน่อย ทำให้ในการใช้งานเนี่ยอาจจะต้องมองระยะใกล้กว่าปกตินิดนึงนะครับ คือภาษาไทยเนี่ยความเคลียร์สู้อังกฤษไม่ได้นะ ดังนั้นเนี่ยก็แล้วแต่การเลือกนะครับ อย่างผมเองเนี่ยจะชอบตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าตัวอักษรมันเคลียร์แล้วมันก็อ่านง่ายดีนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะซื้อเรือนนี้ให้แบบลูกๆหลานๆนะครับ หรือว่าให้ญาติพี่น้องเราอ่ะก็ตั้งเป็นภาษาไทยได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูเรื่องขนาดความเล็กแบบนี้ที่แบบมันจะเล็กนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องดูกันไว้ก่อนด้วยนะครับ ส่วนฟังก์ชันเมนูอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผม run ให้ดูเร็วๆนะครับ ปุ่มด้านขวาเนี่ยเป็นปุ่มที่กดปั๊บเนี่ยแล้วเข้าโหมดออกกำลังกายนะครับ มีหลายอย่างนะ มีแบบวิ่งบนสายพานนะครับ วิ่งกลางแจ้งนะครับ ขี่จักรยานนะครับ เดินว่ายน้ำเดินป่านะครับโรลเลอร์สเก็ตก็มีนะ ฟุตบอลก็มีนะครับ แบดมินตันเทนนิสนะครับ อันนี้แบบเป็นความอยากรู้ส่วนตัวมากๆเลยนะว่าแบบเวลาเราเล่นฟุตบอลอ่ะเขารู้ได้ยังไงอะว่าเราเล่นฟุตบอลนะครับ คือการวิ่งมันก็คล้ายๆกับการวิ่งทั่วไปนะครับ มันมีเซนซงเซนเซอร์อะไรยังไงเนี่ยผมไม่รู้ทางเทคนิคจริงๆนะ แต่ก็ต้องบอกว่าเออมันก็ฉลาดดีนะครับที่มันสามารถรู้เรื่องการออกกำลังกายเราได้ขนาดนี้ด้วยนะครับ ก็มีรายละเอียดการออกกำลังกายให้เยอะประมาณนึงนะครับ ซึ่งสังเกตดูนะว่ามีระบบว่ายน้ำด้วยนะครับ คือเรือนนี้สเปคการกันน้ำนะมัน ห้า เอ ที เอ็ม นะครับ ห้า เอ ที เอ็ม เนี่ยจริงๆ คือมันแบบโดนน้ำแช่น้ำได้ประมาณนึงนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเอาไปแบบเจอแรงดันจัดๆได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเอาไปว่ายน้ำแบบทั่วๆไปอ่ะในสระนะครับบนผิวน้ำอ่ะไม่ได้แบบเน้นดำน้ำจริงจังสกูบ้าไดวิ่งหรือว่า snorkeling อะไรแบบนี้นะครับ การกันน้ำระดับ ห้า เอ ที เอ็ม เนี่ยผมว่าเอาอยู่ประมาณนึงนะครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะอย่าแบบไปดำลึกมากนะจนให้แบบนาฬิกามันเจอแรงดันอะไรแบบนี้สมมติว่าเล่นกิจกรรมงมเก็บเหรียญกันอะไรแบบนี้นะครับผมว่าก็ต้องระวังระวังกันไว้หน่อยนะครับมันก็ไม่ได้แบบเป็นนาฬิกาที่ทำมาเพื่อดำน้ำขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าถามว่าเอาไปว่ายน้ำได้ไหมก็ตอบด้วยโหมดตรงนี้นะครับ มันก็มีโหมดว่ายน้ำอ่ะมันก็ว่ายได้นั่นเองนะครับ โหมดการออกกำลังกายก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนโหมดอื่นๆก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับ มีวัดอัตราการเต้นของหัวใจด้วยนะครับ วัดออกซิเจนในเลือดนะครับ อันนี้หลายๆคนก็น่าจะตามหากันอยู่นะครับ ก็วัดได้นะครับ มีการรายงานการนอนนะครับ ใส่นอนได้นะดูความดันนะครับโอ้โหมีคนดูความดันด้วยนะครับ การหายใจฝึกผ่อนคลายอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็โหมดการวัดค่าร่างกายต่างๆนานานะครับ การเก็บ record นะ เพลงนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นรีโมทคอนโทรลตัวมือถือเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาปลุกได้นะครับ แล้วก็สามารถกดค้นหาโทรศัพท์เพื่อให้โทรศัพท์เราเนี่ยมีการส่งเสียงสัญญาณอะไรแบบนี้นะครับ ในกรณีที่แบบเราใส่นาฬิกาแล้วเราหาโทรศัพท์ไม่เจอ ก็กดให้แบบมันส่งเสียงได้นะครับ จับเวลาได้นะครับ ดูสภาพอากาศนะครับ ก็ถือว่าโหมดเนี่ยเรียกว่า ค่อนข้างจะครบนะสำหรับการใช้งานทั่วไปที่แบบไม่ใช่ serious user นะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอตั้งกลับหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะจะได้แบบเห็นชัดๆหน่อย ซึ่งอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบเรือนนี้นะคือการใช้งานต่างๆนานาเนี่ยมันเร็วมากนะ อย่างเช่นแค่การเปลี่ยนภาษาเงี้ยนะครับ มันเนี่ยกดแค่แบบประมาณ สองสาม วิอ่ะเสร็จแล้วนะครับ นาฬิกา Smart Watch หลายๆเรือนนะที่แบบแพงกว่านี้แบบห้าเท่าสิบเท่าอ่ะผมว่ายังช้ากว่านี้เลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย โอ เอส ของตัวนี้มันก็ไม่ได้แบบต้องทำงานอะไรเยอะมากนะครับ คือก็ใช้งานพื้นฐานเนี่ยแล้วก็ประมวลผลแค่สิ่งที่แบบเขาเตรียมมาให้อ่ะ ดังนั้นมันก็เลยแบบตอบสนองเร็วนะครับ อย่างเรื่องการเปิดปิดเครื่องเนี่ยผมชอบมากเลยนะของ Mibro เนี่ยมันแบบเร็วมากนะ เริ่มจากการปิดเครื่องก่อนนะครับ กดขวาบนค้างไว้แบบนี้นะครับ กดค้างปั๊บนะมันก็จะขึ้นมานะครับว่าจะปิดไหม ผมก็กดปิดเครื่องไปนะครับ อันนี้ก็จะมีการสั่นแจ้งเตือนเรานิดหน่อยนะครับว่าปิดเครื่องแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะว่ามันเร็วแค่ไหนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะไม่ cut เลยนะ จะให้ดู speed จริงนะครับ กดเลยนะครับ ตอนนี้กดไปละ ติดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลองดูนะ ปุ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ คือสามารถใช้งานได้อย่างไวเลยนะครับ คือเร็วมากอะ่ะ แม้กระทั่งพวกการ pair นะครับ การตั้งค่าต่างๆนานานะ ผมว่าแบบเนี่ยมัน work มากเลยนะครับ เป็นความเร็วที่นาฬิกาแพงๆหลายๆเรือนเนี่ยยังให้ไม่ได้เลยนะ อันนี้ต้องถือว่าทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งนะคือเรื่องความเบานะครับ ก็ถือว่าน้ำหนักเนี่ยเบามากนะ จับจับดูนี่คือผมว่าไม่เกิน ห้าสิบ กรัมอ่ะ เนี่ยลองชั่งให้ดูนะครับ ออกมาโหสี่สิบ กรัมนะครับ คือแบบ เบามากจริงๆนะครับ อันเนี้ยใครที่ต้องการนาฬิกาที่แบบใส่ได้ทั้งวันนะครับ ไม่ได้มี feeling ว่ามันถ่วงเลยเนี่ย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องของขนาด case size นะครับ ก็เป็นไซส์ที่ค่อนข้างจะโอเคนะ ตัวเรือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ มิลปลายๆนะครับ แล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดหก เก้าจุดเจ็ด เท่านั้นนะครับ ถือว่าแบบไม่ได้หนาเลยนะ ค่อนข้างไปทางบางเลยแหละนะครับ ส่วน lug to lug เนี่ยก็ถือว่าน้อยนะ คือตัว lug เนี่ยมันแทบจะอยู่ด้านใต้ตัวเคสอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะออกมาแบบตัวเลขน้อยๆหน่อยแบบนี้นะครับซึ่งก็สามารถทำให้ใส่ได้ง่ายมากๆนะครับ เรียกว่าเป็นนาฬิกาไซส์ใหญ่นะที่ lug to lug เนี่ยเล็กมากๆนะทำให้คนข้อมือเล็กแค่ไหนก็ใส่ได้นะครับ ซึ่งต้องมาดูสายกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าสายเนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดเหมือนกันว่าข้อมือเล็กแค่ไหนถึงใส่ได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยผมใส่รูที่สองจากสุดท้ายนะ ดังนั้นเนี่ยคนที่ข้อมือเล็กกว่าผมนิดนึงอ่ะก็ยังพอใส่ได้นะครับ ข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่ข้อมือเล็กกว่า ห้าจุดห้า นิ้วนะ ก็อาจจะต้องแบบไปหาสายอะไหล่มาเปลี่ยนนิดนึงนะครับ หรือว่าไปซื้อสายอื่นๆเนี่ยมาเปลี่ยนก็ได้นะครับ ก็จะทำให้ใส่ได้สบายขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดข้อมือใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็ลองดูได้เลยนะ เพราะว่าสายเนี่ยเขาเผื่อมาให้เยอะมากนะ อย่างอันเนี้ยนะครับ ผมว่าใส่ได้ถึงประมาณสัก แปด นิ้วอะไรแบบนี้ก็ยังใส่ได้นะครับ ไซส์นี้นะครับ อยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลย เป็นนาฬิกาที่อยู่บนข้อแล้วดูดีมากนะ คือผมชอบตรงตัวเคสด้านนอกมากเลยเพราะว่าแบบมันดูมีความไม่ smart watch จัดเกินไปนะครับ ด้วยความที่สีมันเนี่ยออกแนวแกรไฟต์แบบนี้นะครับ ไม่ได้ดำสนิทนะทำให้แบบมันดูมี layer นะครับ มีการแยกชั้นกับหน้าปัดด้านในอ่ะ แล้วก็ทำให้หน้าปัดด้านในมันดูแบบ มีความเต็มเต็มหน้าปัดเหมือนกันนะครับ คือเพื่อนๆลองนึกภาพนะ ถ้าเกิดขอบด้านนอกอ่ะมันเป็นสีดำล้วนไปเลยนะครับ เราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เอ้ย มันกินพื้นที่หน้าปัดเยอะนะครับ แต่อันเนี้ยมันโอเคอ่ะ มันแบบเหมือนว่ากินพื้นที่ไปนิดเดียวตรงขอบด้านในที่มันเป็นแบบขีด marker แบบนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลามองดูนะ ก็จะรู้สึกว่าเออสบายตากว่ามากนะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีขอบมากวนตาอะไรเลยนะครับ ถือว่าภาพรวมในการใส่ใช้งานเนี่ยโอเคเลยนะ ความเบาสบายก็ดีนะครับ แล้วก็สีแบบนี้เป็นรอยแล้วไม่ค่อยเห็นด้วยนะ ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของสีแบบนี้นะครับ ฟังมาจนถึงตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องอย่าลืมนะว่าทั้งหมดเนี่ยมัน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะ เราไม่ได้กำลังพูดถึงนาฬิการาคา สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับ มัน หนึ่งพันสองร้อย อ่ะ ซึ่ง หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยถ้าเกิดเป็นนาฬิกาอนาล็อกนะ ผมว่าก็จะได้แบบสเปคทั่วไปเลยนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเป็นเหล็กชุบด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็แบบคุณภาพก็จะไม่ได้แบบดีมากนะครับ แต่อันเนี้ยมันก็ได้ Smart Watch ที่ฟังก์ชันค่อนข้างจะครบทุกอย่างแล้วนะครับ แต่ก็ต้องออกตัวก่อนนิดนึงนะว่าโอเค ด้วยราคาประมาณนี้เนี่ยฟังก์ชันการวัดค่าต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะไม่ใช่แบบ medical grade นะ อย่างเช่นวัดออกซิเจนในเลือดนะครับ วัดความดันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่สามารถพูดได้นะว่ามันตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันก็จะมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างแหละนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะมองว่าการวัดค่าต่างๆ พวกนั้นอ่ะ พวกออกซิเจนนะครับ พวก blood pressure พวกนี้มันเป็นการดูเทรนด์นะครับ หรือว่าดูแบบสัญญาณอะไรบางอย่างมากกว่านะครับ คือเอาตรงๆนะ ก็คงไม่ได้ใช้ข้อมูลนั้นนะไปปรึกษากับแพทย์นะครับ ว่าแบบต้องทำอะไรยังไงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดครั้งไหนเนี่ยที่แบบมีการวัดค่าแล้วแบบค่ามันแปลกมากๆจริงๆอ่ะ วัดต่อเนื่องไปหลายๆครั้งมันก็ดูแปลกๆจริงๆอะไรแบบนี้ ผมว่าถึงจะเริ่มแบบอ่ะไปปรึกษาแพทย์นะครับ ไปแบบวัดค่าดูจริงๆที่โรงพยาบาลนะครับ ใช้เครื่องแบบทาง medical ของเขาอ่ะ เครื่องเกรดโรงพยาบาลอ่ะมาวัดค่าเราว่าเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่านะ มากกว่าการที่ใช้ตัวนี้เป็นตัววัดจริงจังแล้วก็เชื่อผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนั้นนะครับ มันก็จะไม่ขนาดนั้นแหละ ก็ตามราคาของนาฬิกานะครับ เป็นสไตล์ casual wear นะครับ เป็น casual use อะไรแบบนี้ใช้งานทั่วๆไปในชีวิตประจำวันซะมากกว่านั่นเองนะครับ โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาตัวใหม่ที่ถ้าเทียบกับราคาแล้วนะครับ ก็น่าใช้งานมากๆนะครับ ยิ่งใครที่แบบอยากจะลองเริ่มต้นนาฬิกา Smart Watch นะครับ ที่แบบไม่ต้องมีความยุ่งยากอะไรเลยนะ คือซื้อไปใช้งานปั๊บ pair กับมือถือครั้งเดียวปั๊บเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มอีกเลยนะครับ พวกหน้าปงหน้าปัดเนี่ยก็มีให้เลือกเพียบเลยนะครับ มีแบบเป็นหลายร้อยอันเลยอะใครที่กำลังอยากจะลองเริ่มต้นดูเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีเหมือนกันนะครับ ราคาคือแบบดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ในการสั่งซื้อเนี่ยไว้ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ